แจ้งเชียร์90สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะถอยค่ะว่าน้าแกถอยทำไมอ๋อน้าแก รถเขาไอ้นี่ ถอยหลบรถหกล้อคันนี้ยางใหญ่กว่าคันนู้นคันนี้ยางเก้าคันนู้นยางแปดนะคันนี้ใหญ่กว่า นี่ล้อยาง นี่นะคะ คันนู้นเล็กกว่าคันนี้ รู้เหรอนะ ไม่ตอนแรกไม่ได้รู้นะคะแต่ว่าถามนะ ว่าเฮ้ยนะคือราคาเขาไม่เท่ากันนะคะราคารายวัน คันนู้นกับคันนี้ห่างกัน500แล้วเราก็ถามเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ารถคันนี้มันเราไม่สนใจหรอกเรื่องราคาเพราะของเราของเขามันก็ คนละไอ้นี่กันอยู่แล้วแต่ราคาจริงๆก็เหมือน <laughs> จะเท่ากันนี่แหละ เราก็เฮ้ยนะเราถามนะหนูว่านะว่ารถคันนี้มันใหญ่กว่าคันนู้นหรือเปล่า ทั้งที่มัน6 ล้อเท่ากันนะ ก็ถามอย่างเงี้ย น้าก็บอกอ๋อดูอ๋อดูเป็นเหรอ แกถามอย่างงี้แกถามแล้วมีอะไรแตกต่าง ควรแล้วนะ ไม่นะหนูรู้สึกว่ามันรู้สึกคันนี้มันจะใหญ่กว่านิดนึงอะไรเงี้ย แกบอกยาง แกบอกว่ายาง อันนี้ยางเก้านั้นยางแปดแกบอกอย่างงี้ยางเก้ามันใหญ่กว่าแกบอก อ๋อเข้าใจแล้วค่ะจริงๆไม่รู้หรอกว่าแต่ว่าพอเขายืนนั่นกันทำไมคันนี้รู้สึกว่า6 ล้อเท่ากันแต่ทำไมคุณสูงกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสูงกว่าใหญ่กว่าอะไรเงี้ย แกบอกว่า อันนี้นะแกพูดนะแต่กล้องไม่มีความรู้หรอกแกบอกว่าถ้ายาง แปดกับยางเก้ามันไอ้นี่มันแตกต่างกัน แรงหรืออะไรสักอย่างของแกก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลย อันนี้ไม่มีความรู้นะคะตากล้องก็เลยแค่รับรู้ว่าอ๋อ 8กับ9มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวย้ายนิดนึงนะ อย่า น้านี่เล่นอะไรของแกไม่รู้ เราค่อยเอาภาพมาอีกทีก็ได้นะคะ โจนะคะ ยังอีกเยอะ เดี๋ยวนะไปยืนประทับตารอยเท้าก่อน รอยเท้าเรา อันนี้ อึ๊บ อ๋อ นี่ไง <laughs> เกี่ยวของกล้องเล็กที่เดียวของเขาใหญ่เลยด้วย อันนี้ของน้าเขานี่นะคะ เทียบรองเท้าแบบ อ่ะกดแล้ว ที่เล็กกว่าเยอะ ไม่มีอะไรทำ ระหว่างรอรถ นี่นะคะ เดี๋ยวถึงนี้นะคะ แล้วก็ถึงนู่นหมุดมันอยู่ตรงนู้น ตรงกอไผ่แต่กล้องลงไป มันมีหมุดอยู่ อันนี้ร่องน้ำเดี๋ยวจะ เขาไม่ได้ไม่มีความรับผิดชอบนะ เขามีความรับผิดชอบ เจ้าของที่หรือผู้จัดการคนรับถมแล้วแต่เขาจะไอ้นี่ให้หมดเลย แต่งให้หมดแหละ แนวนะคะ เหล็กหลักมันอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ นี่ สี ขาวๆ ไม่ใช่ตรงนั้น ตรงไหนกล้องมองไม่ค่อยเห็นตา แดงๆอยู่ตรงนั้นนะคะโอ๊ยแสงเข้า อยู่ในนู้นนะคะ ตรงลูกศรสีส้มๆย้อนแสงมากๆโอ๊ยตาย ทำไมสี ขนาดนี้ โอเค กลับมาเหมือนเดิมนะ มันสว่างไปเมื่อกี้ขอโทษนะคะย้อนแสง กะจะให้ดูเสา แล้วพอดีแสงมันเข้าไปในกล้อง มันก็เลยไอ้นี่นิดนึง แต่ในอันเนี้ยยางเล็ก อันนี้ยางแตก เราเปรียบเทียบนะคะตากล้อง ที่เห็นมา2 วันกับการร่วมงานกับน้าคนขับรถบรรทุกมองว่าน้าคนนี้ยังขับไม่เก่งเท่าน้าคนนู้นนะ น้าคนนู้นขับเก่งกว่าเยอะ เพราะน้าคนนู้นนะแกถอยแกอะไรแกดูโอ้เองเลย เก่งขับเก่งคนนู้นนะคันนี้ยังฝีมือยังไม่เท่าน้าคนนู้นอีกคันหนึ่งนะคะ ในมุมมองของตากล้อง จริงๆต้นม่วงกับต้นสะเดาเนี่ยออกก็ได้นะ น้าเขากลับรถยาก จริงแหละพอเปรียบเทียบกัน ปิดท้ายกระบะเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานออกถนนใหญ่ เมื่อวานตอนอยู่ตรงนี้แกไม่ได้ ปิดท้าย แกถอดท้ายออกคือมันทำงานสะดวกกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ใกล้ๆมาตรงนี้ตรงนู้นก็ไม่ถึง500 เมตรนะ300 เมตรได้ไหม300 เมตรประมาณนั้นแหละ300 เมตรดูสิ เมื่อวาน นุ่งกางเกงยีนมานะคะ สี เทาๆนิดนึงมันไม่สีเข้ม ไป ยืนพิงต้นกล้วย โอ้นะยืนไปชิดขอบลิงขนาดนั้นเชียว น่ากลัว พิงต้นกล้วย กลับบ้านไปเอาโอเคไม่ธุระเปลี่ยนสภาพน้ำตรงนี้ ถอดไว้ตะกร้าซักผ้า แต่เช้ามาโดนบ่น โดนผู้ใหญ่ที่บ้านบ่น ทำไปทำมีท่าไหนกางเกงเปื้อนอย่างเปื้อนยางกล้วย <laughs> ไปยืนพิงต้นกล้วยกล้วยแถวนี้แหละค่ะเนี่ยยืนพิงเมื่อวานแถวๆนี้แถวๆนี้ทั้งนั้นเลย คือไม่มีอะไรยืนพิงต้นกล้วย โดนบ่นมาสามหาบเมื่อเช้า เป็นคนไม่ค่อยระวังอะไรสักอย่าง พูดเรื่องส่วนตัวอีกแล้วเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาก็วันนี้ก็ช่วงเช้าก็จะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละมันจะไม่มีอะไรมากมาย พอเดี๋ยวถ้าแมคโครบูมยาวมาปุ๊บถ้ามานะทันนะคะวันนี้ถ้าเขาทัน โอเคแต่ถ้าเขาไม่ทันก็ ไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งก็ได้ เห็นว่าเพราะพี่ผู้จัดการบอกแล้วว่าแมคโครเขาจะมาอยู่แล้ว บูมยาว มาหรือตรงนี้ค่ะแล้วถ้าทันเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูแต่ถ้าไม่ทันก็ อีกวันก็ได้เพราะเรายังต้องอยู่ตรงนี้อีกสัก2-3 วันนั่นแหละค่ะต้องถมบ่อตรงนู้นอีก ถมอยู่ ต้องถมตรงนู้นอีก จริงๆผู้จัดการบอก2-3 วันถมตรงนั้นแต่ตากล้องมองไม่ถึง3 วัน ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะว่าตรง ตอนนี้ก็ยังกลับกันเลยนะพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตากล้องผิดพลาดอะไรไปพูดมากไปก็ขออภัยด้วยนะคะยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีค่ะ